อือหือ ปากก็ให้ อื้อหือ อันนี้ว่าไงอ่ะ เนี่ยแบบเนี้ยอย่างเงี้ยอือหือเนี่ยแบบเนี้ยอุ้ย โอ้โห งงงงมาดึงมา ได้ไหม เออสวยอันนี้สวย เอามาครับเรามาอยู่กับโอเมน offlane นะฮะวันนี้ถ้าใครที่ติดตามอยู่เนี่ยน่าจะเห็นเปอร์ลงคลิปโอเมนไปแล้วรอบนึงนะที่เป็นเอ่อตัวหนึ่ง วี เอส ห้าตอนนั้นเนี่ยจริงๆไม่ได้กดอ่านไว้ไปเล่นกับเพื่อนเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าอ้าว แบตเตอรี่จะหมดอีกแล้วงงมากเออก็คือเคยลงไปแล้วเป็นหนึ่ง วี เอส ห้า นะแต่ก็ต้องมา save จากหลังบ้านในเกมอีกทีเพราะว่า ไม่ได้กดอ่านไว้ไม่ได้ตั้งใจแบบจะอ่านอะไรอย่างเงี้ยเออ อุ้ยดึงไม่โดน เดี๋ยววันนี้มาดูนะฮะว่าเราจะยืน offlane เนี่ยไหวหรือเปล่า ยืนสู้กับฟอร์เรนด้วยนะซึ่งยากมากๆ ตึงเลยนี้ โอ้ยสวยต้องกลับก่อนเมื่อกี้ทั้งดึงพลาดทั้งอะไรพลาดต้องเอาใหม่ต้องเอาใหม่ฝั่งเราไม่ได้แบนออฟไอ้ไม่ได้แบน florentino ไปนะไม่รู้ทำไมเหมือนกันเขาเลือกไปแบนแวนสงสัยเจอมาแบบไม่ค่อยดีมั้งเออก็เลยอยากแบนแวนไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะปกติเนี่ยโอเมนที่เคยเล่นมาไม่ค่อยได้ยิงกับฟอร์เรนเท่าไหร่เพราะว่ามันโดนแบนไปไง ก็เลยไม่รู้ว่าจะรับมือได้ดีขนาดไหน มาดึงมา ได้ไหม เออสวยอันนี้สวย ถ้าสองคนลุมเนี่ยได้เลยสวยเลย เออเอนโซนี่เขาเม็ดเขียวด้วยนะถ้าจำไม่ผิด อุ้ยอุ้ยเอนโซเอนโซ อืม อุ้ยโอ้โหไม่สวยแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ เมื่อกี้ได้คองปะโอ้ฝั่งนู้นได้คองด้วย จริงๆเมื่อกี้จะออกแล้วแต่ว่า เอนโซเขาจะเอาอ่ะแบบมันไอ นาตาย่ามันอยู่ข้างหลังอ่ะมันฟรีอ่ะมันฟรีเกินไปทำไรนะเอาใหม่เสียของไปตัวแรกได้อยู่ วี่ ก็จะดึงซะหน่อยฟอร์เรนคนนี้นี่เขาลำตึงอยู่นะ อย่าแบนฟอร์เรนน้อง ชื่อนี่บอกเลยว่าจะเล่นฟอร์เรนแน่ๆไม่ได้เล่นตัวอื่น โหยลันดอร์ด้วยอ่ะกันไม่อยู่แน่เลย แก อุ้ย โอ้โห งงง เขาบินมาให้เราตีแบบงงๆรอดเฉยรอดตัวไปเฉย แต่ฟอร์เรนเขาเขาเอาแน่เลยว่ะ โอเคเอนโซไม่ได้ไม่เป็นไรใจเย็นนะพี่ไม่ต้องรีบ ไปกันกลางให้ก่อนหน้าที่ของ offlane นะฮะไม่ได้มีอะไรเยอะมากเลยทำยังไงก็ได้ให้อีกสี่คนที่เหลือในทีมนะฮะเล่นง่ายที่สุดไม่ว่าจะเป็นการเคลียร์เลนตัวเองเคลียร์เลนกลางนะฮะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เดินเกมไปด้วยกันแล้วเราก็แยกเล่นของเราอะไรเงี้ยซึ่งพูดเหมือนง่ายนะเออแต่ก็ทำยากอยู่เหมือนกัน คือถ้าเราบวกได้เนี่ยแล้วก็ได้เลนด้วยได้คนด้วยสวยฮะอันนั้นถือว่าสวยแต่ก็คือถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ไม่จำเป็นต้องรีบบวก ก็ต้องออกเนี่ยนะอย่างเงี้ยออกเลยไม่จำเป็นต้องไป ยืนไฟอยู่ให้ตัวเองเสียเลือด แล้วก็ตอนนี้สี่นาทีแล้วเขาก็มีโอกาสที่จะดันป้อมได้ดูตามสถานการณ์นะเข้าได้เข้าเข้าไม่ได้ก็ไม่ต้องเข้า ไม่จำเป็นต้องบวกตลอดเวลานะบางคนโอ้โห บวกใหญ่เลยอะบวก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 จนแบบว่าจนแบบป้อมพังอะบางทีอะเออสู้ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ก็ยังจะเข้าไปบวก จริงๆเราอะเวลนำมาเนี่ยเจ็ดแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าฟอร์เรนมันเป็นตัวที่พลิกแพลงแล้วก็เออเล่นได้แบบได้ค่อนข้างดีอะคือต่อให้รู้สึกว่าเวลเรานำอะมันก็แบบ ในความรู้สึกนี่ก็ยังรู้สึกว่าน่าจะยากอยู่ ฉะนั้นเคลียร์เลนเคลียร์อะไรพอแล้ว อื้อหือ อันนี้ว่าไงอะ เนี่ยแบบเนี้ยอย่างเงี้ยอื้อหือเนี่ยแบบเนี้ยสมควรแบบเนี้ยตึงๆ อุ้ยแต่เดี๋ยวเอรันดอร์มา จริงๆเมื่อกี้เหมือนไม่ได้ตั้งใจจะปักนะจริงๆจะปักให้มันอยู่ในป้อมเว้ยแต่มันเดินออกไปก่อนตอนนี้ป้อมบนอ่ะได้แล้วนะ แล้วก็เพื่อนๆยังฟาร์มฟาร์มกันอยู่ ข้างบนเทลไปเคลียร์ creep ตอนนี้เราเอ่อต้องต้องพยายามดันเลนของเราเหมือนกัน แต่น่าจะสลับไม่ได้นะ carry ไม่น่าจะอยากสลับไม่ไม่ด้วยไม่น่าหนีด้วยเพราะว่าไอ้ป้อมเราพังไปแล้ว เดี๋ยว carry มันยืนลำบากเราเป็นคนยืนตรงนี้เองนี่แหละน่าจะดีแหละโอ้ข้างล่างสอง อืมยากอยู่เนี่ย อุ้ยอุ้ยระวังเขาไอ้นี่มานะเนี่ยระวังเขาไอ้นี่มา อืมน่าจะแย่กับ เอลสูอยู่ข้างบนนะเท่ากับว่าป่าเนี่ยหาย อุ้ยดึงได้ปะอุ้ยปากปากปากหืมทำอะไรเขาเนี่ย อุ้ยเอลเอลสู ไม่ใช่เอลสูเทลตาย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนให้แล้วกันเนาะ
Hello, motherfucker.
อุ้ยแย่แล้ววะอันนี้แย่แน่เลยโอเค เว้ยไม่สวยเลยโจมตีโจมตีโจมตี แวนการ์ดบุกฟอร์เรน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 อยู่นั้นฟอร์เรนอยู่นั้นมีใครเห็นหรือเปล่าฟอร์เรนอยู่นั้นไปไหนแล้ววะ นั่นไง เฮ้ยแบตเตอรี่ สงสัยชาร์จไปเล่นไปน่าจะไม่ work กินแบตสุดๆไปเลยฮะ สวยป่ะ สวย
Hello there.
เอรันดอร์มา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยต้องออก ต้องออก อือหือ พี่เขาพิ้วมาเลยฮะ แย่แล้วอ่ะ อันนี้แย่แล้ว อันนี้แย่แล้ว อันนี้ไม่สวยแล้ว ตอนนี้ดูเหมือนจะเสียเปรียบเล็กน้อยนะฮะเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเทล เทล เทล อืม แต่ก็ได้เอรันดอร์มานะ ต้องไปดูคลองแล้วครับพี่น้องครับ เฮ้ยเฮ้ยเขาเอาอยู่นี่ว่ะ เฮ้ย ได้ว่ะ ปักเลยแล้วกัน หมั่นไส้ อืม เพื่อนอยู่ข้างบนนะ เหมือนเพื่อนจะเอามาก่อนต่อด้วยนะนะ เราดันเลนนี้ไว้สูงๆแล้วกัน มันคือถ้าเราดันสูงๆไว้เนี่ย มันจะต้องมีใครสักคนนะหรือสองคนนะที่ต้องมา ที่ต้องกลับมากันเลนเนี้ย ถ้าเขาไม่กลับมากันเนี่ยเราก็จะเอา ฟอร์เรนแตกหนึ่ง ไม่กล้าเลยเมื่อกี้ รอก่อนดีกว่า อือหือ ปากก็ให้ <laughs> คือทำ ทำทุกทาง จะเอาให้ได้ จะเอาเอรันดอร์ให้ได้ คอมโบ สวยครับ เราเอาป้อมดีกว่า เพื่อนน่าจะไหวกันอยู่ คอมโบจริงเมื่อกี้ อุ้ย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  คอมโบจริง เอนโซแบบว่าดึงโซ่มาปุ๊บกดปักเลย <laughs> ไม่รีรออะไรทั้งสิ้น เฮ้ย อื้อหือ ถอยก่อน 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 พยายามไปเล่นเลนไกลจากเพื่อนหน่อยนะฮะ off lane เพราะว่าเราจะได้ไปดัน ดันเลนได้ เนี่ยเนี่ยเพื่อนก็จะบวกบวกกันใช่ไหม เราก็เอาป้อมเอาอะไรไป เฮ้ย เอรันดอร์มาว่ะ เขาจะเอาคืนไหมเนี่ย เขาจะเอาคืน แต่ก็ต้องดูดีๆนะ ไม่ใช่ว่าแบบเล่นเลนไกลแล้วรู้สึกว่า โอ้โห ฉันจะดัน ดันให้สุด แต่เพื่อนบวกกันไม่เข้าไปดูเลยก็ อันนี้ก็ไม่ค่อยดีนะฮะ ง่ายๆเลยนะฮะ เกมนี้คือ ก็คือต้องดู ดูเกมมาดูสถานการณ์อะ ถ้ามันถึงจังหวะที่ต้องช่วยก็ควรไปช่วยนะ บวกได้ก็บวก บวกไม่ได้ก็ไปดันเลนนะฮะ แค่นั้น เกมนี้ เกมดันป้อมนะฮะ อืม สวย เพื่อนทำ อุ๊ย มีใครมาเติมไหมอะ โอ้โห สวยครับ โอ้โห triple kill เอนโซนี่เล่นดีจัดเลย ถึงตอนแรกจะแบบมี เอ่อ จังหวะที่ผิดพลาดไปบ้างนะ แต่ก็ถือว่าต้นเกมอ่ะ ต้นเกม แต่เราจะจบแล้วนะฮะ ตอนนี้นี่ก็ต้องให้ เอ็ม วี พี กับ Enzo เขานะฮะ ถึงแม้ว่าตอนแรกเนี่ยจะมีความผิดพลาดบางช่วงไปนิดนึงนะ แต่ก็ตอนหลังมาก็แก้ตัวได้ดี แล้วก็เนี่ยพาทีมชนะมาได้ เออ แล้วก็คอมโบสุดสวยนะฮะ ก็คือ Enzo ดึงมาเราปักต่อเลย เอรันดอร์ก็คือไปไหนไม่ได้ คอมโบจัดจัดคอมโบสุดถึงแม้ว่าตานี้เนี่ยจะไม่สวยเท่าไอ้ หนึ่ง วี เอส ห้า อันนั้นนะ แต่ก็ให้ดูการเดินเกมเป็นหลักของโอเมนในการเล่น offlane เนาะว่าว่ามันต้องเดินประมาณไหนเนาะไม่ต้องบวกเกินไป พยายามทำ creep lane พยายามดันเลนนะ ดูจังหวะดีๆ อันไหนเติมก็ควรเติม อันไหนที่ดันได้ก็ดันนะ ก็ประมาณนี้แหละฮะสำหรับการเล่นโอเมนคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเปิ้ลจะหยิบตัวอะไรมาเล่นก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วไว้กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า